สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ในวันที่ฝนตกพี่น้องจ๋า ในมื้อที่ฝนตกเด้อ น้องลูกตาลก็บ่มีแนวเล่น <laughs> น้องลูกตาลบ่มีแนวเล่น อีหล่าเฮ็ดหยังลูก
เฮ็ดจากุชชี่จ้า
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าช่องแม่ก่อน เฮ็ดดี วางของก่อน วางของก่อน สวัสดี วางของก่อน แล้วก็ค่อยสวัสดีสวยๆ ด้วยจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า น่ารักที่สุดเลยจ้า แล้วพี่น้องจ๋า
ดึงอันนี้ออกเลย
อีหยังล่ะลูก หึ
เทป
เทปใส่ ในมื้อที่ฝนตกพี่น้องจ๋า ไปเล่นไสบ่ได้ จักว่าเฮ็ดอีหยังบุ ชวนแม่เฮ็ดแต่มื้ออันนั่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดซอยเขาเฮ็ดอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งดู มันมีจักอันนะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ของเล่นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ เบิ่งในอัน YouTube แล้วบัดนี้ก็เอามาเฮ็ดของเจ้าของจ้ะพี่น้องจ๋า อันใดว่าแต่เป็นซอง เอาอะไรนะลูก เอาใยสังเคราะห์ อู้ หนู ใยสังเคราะห์หนูทำหล่นนะ หนูเก็บด้วยนะคะ เอาใยสังเคราะห์ในตุ๊กตาแม่จ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเอามาใส่อัน เขาเอิ้นว่าหยังก็ลูกเนี่ย เขาเอิ้นว่าหยังก็
จากุชชี่
จากุชชี่
ชา ชากุชชี่
ชากุชชี่ เด้ มันบ่รู้ <laughs> จักก็บ่รู้นำเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยมันเบิ่งใน YouTube แล้วก็อีหล่าลูกตาลก็เลยเอามาลองเฮ็ดเล่นเบิ่งของเจ้าของ เป็นของเล่นค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็คือแบบว่ากำแล้ว เดี๋ยวมันจะพองตัวขึ้นมาคือเก่าจั่งซี้จ้ะ <laughs> ความคิดเด็กน้อยเนาะพี่น้อง มีจักอันแล้วเนี่ยลูกหล่าเฮ็ดได้จักอันแล้ว
13
ไหนแม่นับดู นับให้แม่ดูซิ นับดูซิ นับได้ไหม อันนี้อะไรคะ อันนี้อันเล็กจ้ะ เดี๋ยวแม่แกะให้ นี่ไง นี่ไง นี่จ้ะ มา เดี๋ยวแม่ช่วยจับ จ้า อย่างนั้นแหละลูก นะพี่น้องจ้า จับซอยเขาจักคราวก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ดึงตัวนี้ลง จ้า ดึงตัวนี้ลงดีๆ จ้า ดึงลงดีๆ ลูก นั่นแหละ จึ๊บ เดี๋ยวก่อน ให้แม่ช่วยไหม ให้แม่ช่วยไหมคะ มันไม่ตรงแหม มันไม่เหมือนอันนี้ อันนี้สวย อันนี้ที่แม่ช่วยหนูแม่นบ่นะ อันนี้ที่แม่ช่วยเนาะ แล้วหนูทำใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย จ้ะ จ้ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยว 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 หนูต้องเอาอย่างนี้ เอาของเล่นเด็กน้อยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มันเขาสิเฮ็ดจั่งใดเห็นบ่เห็นบ่ลูกเห็นที่มันติดบ่เห็นบ่จ้าบ่แม่นเอาหาเจอบ่นี่เจอแล้วพี่น้องจ๋าอ่ะติดข้างนี้โอเคตัดแค่นี้พอไม่ต้องตัดเยอะลูกจ้าเดี๋ยวแม่ตัดให้นี่โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยสกุชชี่
แต่มันมีรูตรงนี้หนูต้องติด
นี่รู้ตรงนี้หนูก็ต้องติดตรงนี้ติดพาดมาทางนี้อีกแม่นปะติดพาดทางนี้อีกเนาะจ้างั้นนะลูกตัดได้เลยเนาะซอยลูกตาลเฮ็ดของเล่นก่อนพี่น้องเบิ่งดูใส่ได้จักอันมันนับให้แม่เบิ่งดูบ่เนี่ยโอ้น่ะสกุชชี่ใหญ่เพิ่นน่ะจากุชชี่ใหญ่เขาเอิ้นว่าหยังบุเนาะพี่น้องเอิ้นบ่ถูก
ชากุชี่
ชากุชชี่ใหญ่
อยากเล่นชากุชี่
นี่แม่ชอบอันนี้
อันนี้ก็สโลว์แม่เล่นดูอันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบใหม่อันนี้เล่นดี
แค่นี้ก็เป็นของเล่นเด็กได้ไหมพี่น้องจ๋าเบิ่งเขาเฮ็ดจินตนาการของเขาเนาะจ้ะเบิ่งดูเอานับดูมีจักอันนับให้แม่เบิ่งดู
นับอันใหญ่ก่อน1 2 3 4 5 6 7เอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ได้15แล้วอันนี้เป็นของกิน
อันนี้ที่กินย้อมแกะของแม่ออกค่ะออกจากถุงเพื่อที่จะเอาถุงมาทำอะไรนะลูก
สกุชชี่
ชากุชชี่
หนูจะทำต่อตามหนูมาเลยว่าหนูเอาถุงอันนี้ว่าหนูเอาอันนี้มาจากไหน
อ่ะไปตามเข้าไปพี่น้องจ๋าเอาเก็บขึ้นด้วยลูกนะที่เฮียอยู่ข้างล่างเก็บขึ้นด้วยที่ล้นอยู่ข้างล่างจ้าเก็บขึ้นเลยเก็บขึ้นแล้วจะได้ทำความสะอาดนี่ด้วยค่ะพี่น้องตุ๊กตาตัวนี้ด้วยค่ะเขาเจาะก้นมันจ้ะเขาเจาะก้นแล้วก็เอาอะไรนะ
เอามาใส่
เอาใยสังเคราะห์มาใส่ในซองกาแฟจ้ะแล้วก็เป็นของเล่นสำหรับเด็กเล่นนุ่มๆนิ่มๆมือเอาไปเบิ่งเขาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาใส่อีกที่ลูกใส่อีกได้บ่
ต้องยัดมันเข้าไป
แล้ว จ้ะต้องยัดมันเข้าไปจ้ะต้องยัดเข้าไปพี่น้องจ๋าเอาไปโอเคได้แล้ว
แต่แม่
ตามเข้าไปจ้ะพี่น้อง
ต่อไปก็ติดเทปนะคะ
ในวันที่ฝนตก ไปไสก็บ่ได้เล่น ออกไปทางนอกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่ะ แม่จับช่วย เอา เขาสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้พี่น้อง โอ้ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ จั่งซี้ แค่เนี้ย โอ้ นี่จ้ะก็เป็นของเล่นของเด็กแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ตัวนี้ไม่ดี
ดี สโลว์
อ๋อ เหรอ
อันนี้ลมมันพุดออก ต้องติดเทปใหม่
นี่แหละค่ะ ของเล่นเด็กน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า เอา มื้อนี้กับลูกตาลได้ของเล่นจ้า ทำของเล่นกัน เพราะว่าออกไปไสบ่ได้ ลูกตาลก็ออกไปเล่นข้างนอกบ่ได้จ้า เลยมาทำของเล่นสำหรับเด็กๆ จินตนาการของเด็กๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC น้องปอมแปม น้องออมแอม น้องมานะ FC ของศิลปินทุกๆ ท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวคำมอดค่ะ ขอบคุณบอสโจ ซอนุช ย่าสุภาพ และก็ป้าอำนาจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาวางไว้แล้วก็สวัสดีค่ะดีๆ ก่อน
บีบให้โชว์ก่อน
บีบโชว์ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวอันต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ